ยังไงฮะทุกคน เข้ามากันหรือยังเอ่ย ปังไม่ไหวเลยวันนี้อ่ะ อ่ะ เริ่มเลย มาแล้ว อันยอง นอนไหมคะ คือต้องบอกว่าวันนี้เราไปทำงานกันมา แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายก็ดูซีรีส์ ก็แบบพูดคุยกันว่าแบบเอ้ย อยากให้มันถึงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปไหนดูซิมีใครอยู่กับเราบ้าง
อ๋อ
เฮ้ย มาแล้ว
เช็ดหัวแป๊บ
คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเหรอ
ใช่ใช่เลี้ยว
เดี๋ยวมีคำถามจะถามพี่วอ แล้วก็ให้พี่วอแบบ พูดขอบคุณแฟนๆด้วย อ่ะ ให้ให้ให้เซ็ตผมก่อน
ได้เลยฮะเลือกฟิลเตอร์แป๊บ
ได้
นะฮะ
นี่เลยคำถามแรกคืออยากถามพี่วอว่า ซีนที่เล่นกับพี่เหนือ ที่ร้องไห้
ฮะ
คือจริงๆอ่ะเรารู้ว่าซีนนั้นมันเป็นวันที่ปิดกล้องถูกปะ
ใช่ใช่เป็นวันสุดท้ายที่เรา
มันเป็นซีนสุดท้ายเออไหนลองบอก ความรู้สึกวันวันนั้นหน่อยที่เป็นซีนที่แบบร้องไห้หนักมากต่างๆ คือพี่เหนือก็เล่นดีมากๆเลยไหนไหนหนูลองอธิบายหน่อยว่าต่างคนต่างร้องไห้จนแบบทีมงานก็แบบเอ้ยพี่อั๋นทำไมน้องวอกับน้องพร้อมร้องไห้กันแบบสุดมากอะไรเงี้ย
ซีนนั้นเนาะก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นซีนสุดท้ายด้วย
อ่าฮะ
ก็ก็เป็นมันเหมือนมันเหมือนอ่าด้วยตัวบทด้วยอะที่มันรักมันแตกสลายอะไรต่างๆแล้วอะแล้วคราวเนี้ยคือมันมันมันไม่เรียกว่าเรียกว่าโชคดีหรือง่ายไม่รู้ที่เราได้ไปถ่ายมูดที่
อ่า อืม
ที่มันเป็นซีนสุดท้ายอะมันข้อดีมันคือเราผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมันมาหมดทุกอย่างแล้วจนถึงบทสรุปคือเราได้เห็นความสัมพันธ์ของเหนือหรือว่าเราได้เข้าฉากกับเหนือด้วยกันได้เห็นซีนผูกข้อมือหรือซีนคำพูดอะไรต่างๆที่มันสื่อถึงว่าเหนือมันเป็น
ครับ อืม
safe zone ของเราที่ ที่ที่ต้องบอกว่าเออ คือผู้ผู้ชายคนนี้คือคนที่หวังดีมากๆไม่ไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย
อืม อืม
แล้วพอมันได้นั่งมาอยู่ข้างๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่า เออว่ามันมันสามารถมันสามารถปล่อยความรู้สึกอะไรได้เพราะว่าต้องบอกว่ามาร์คมันเป็นคนที่กั้นความรู้สึกไม่ไม่ไม่ให้ใครเห็นว่าร้องไห้จนกว่าจะอยู่คนเดียว
เออ เนาะน้อยมากนะที่จะมานั่งแบบ
เออ
ร้องไห้ให้ใครเห็นแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังแบบว่า
ใช่ ไม่มี ไม่มี
ยังมีพี่เหนือที่แบบเป็น safe zone ที่ดีในการที่แบบปลดล็อกเนาะ
อืม แล้วก็ด้วยที่แบบ
อืม
ผมว่ามันเป็นมูดที่แบบว่ามันจบแล้วอ่ะมันมันมันถ่ายจบแล้วไง คือ
อือฮึ
คือ
ทุกคนต่างคนต่างปล่อยโฮแบบสุดอย่างเงี้ยเหรอ
คือซีนสุดท้ายเออซีนสุดท้ายคือคือมันจะไม่มีอีกแล้วนะเว้ยมันจะ
เออเออ คือมันเป็น ท้ายของ
เออมันจะไม่มีอีกแล้วนะแบบ
อืม
ไม่มีมาถ่ายไม่มีมาออกกองไม่มีมาเจอทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะอืม
อืม อือฮึ
ก็เออ เหมือนเป็นศูนย์รวมพลังให้กับทุกคนว่า
อีก ที่คนพูดถึงเยอะมากๆเลยซีนที่น้องมาร์คพูดว่า ให้พี่วีหายไป ซีนนี้คือเป็นซีน Talk of of the Town มาก
จริงเหรอเขาพูดว่าอะไร
คือคนเขาจะพูดแบบเอ้ยไม่อยากให้แบบมาร์คไปพูดอย่างนั้นกับพี่วีเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าวันหนึ่งเขาหายไปจริงๆแบบหายไปหมายความว่าไม่ใช่แบบหายไปแบบ เลิกราหรืออะไรแต่แบบหายไปคือแบบ สิ้นชีวิตตุยอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าสมมติแบบอ่ะจริงๆคือเราจะเสียใจมากเลยอะเรารู้สึกยังไงบ้างกับบทเนี้ย
ก็มัน อืม
ตอนตอนที่เราแบบถ่าย
กับบท ผมรู้สึกว่าก็ค่อนค่อนข้างแรงแล้วว่า แต่ว่าด้วยด้วยตัวมาร์กนั่นแหละที่ผมชื่นชมในตัวมาร์กอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เขาเป็นคนที่ ให้ใจใครคือเป็นคนที่กล้า
อ่ะ
กล้าให้ซึ่งเป็นคนผมนับถือคนที่แบบว่า
อืม
ทุ่มสุดตัวเพื่อความรักอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าพอจะจะต้องตัดใจอ่ะเขาก็ทุ่มเหมือนกันทุ่มจนคำพูดที่ว่าแบบว่า
ครับ
ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันคงจะเสียใจตรงที่ว่าชีวิตจริงของผมผมไม่กล้าพูดกับใครแรงๆอย่างนั้นนะ
อ่ะ อ่ะใช่
เพราะว่า เพราะว่าเราเราเราไม่ได้ไม่ได้กลัวเขาเสียใจแต่ว่าอีกอีกใจหนึ่งอ่ะ เราเรากลัวตัวเองเสียใจถ้ามันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาแล้วแล้วมัน
จริง
เออ จริงมันมันโดนตัวเองว่า เราพูดไม่ดีกับคนที่ที่เรารักอะ
อืม
สุดท้ายมัน มันแย่ทั้งสองฝ่ายคือ เราก็แย่ที่เราทำกับคนรักอย่างนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออ แต่ถ้าเกิดมันจะทำให้ตัดใจง่ายขึ้นมันก็คือความกล้าอย่างหนึ่งที่แบบ โคตรกล้าเลยที่จะพูดอย่างนั้นกับคนที่ที่ตัวเองยังผูกพันอย่างนั้นเนี่ย
คือมันสองแง่สามง่ามไปหมดรู้สึกว่าจริงๆคือพอประโยคนี้มันขึ้นมาเลยรู้สึกว่า อุ้ยแล้วถ้าเขาตายไปเลยอ่ะ เราจะเป็นคนที่เสียใจที่สุดเลยปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ก็ใช่จริง
เนาะ
อืม
คือ พี่คิดว่าตัวละครนะตอนนั้นมันน่าจะเป็นเพราะอารมณ์ถูกปะ
ไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันคิดดีแล้วมันไม่ใช่อารมณ์เลยอ่ะมาร์คเป็นคนที่อยู่ในซีนนั้นอ่ะคือมันน่าจะ
อืม
มันน่าจะคิดมาดีแล้ว
อืม
ได้ได้จากความความนิ่งความอะไรที่ไปเจอหมู่เพื่อนพยายามจะไม่เป็นไรเออกูโอเคอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้พูดเพราะโทสะอะไรเลยพูดเพราะแบบ
อืม
จะตัดจากคนนี้ไปแล้ว
อืมเข้าใจได้
ฮะ
อ่ะคำถามอีกหนึ่งคำถาม คำถามที่พี่เห็นเยอะมากเลยใน Twitter คือหลายคนเขาจะพูดถึงในเรื่องของการ สื่ออารมณ์แล้วก็ในเรื่องของการแบบสายตา เรามีการ คิด ในเรื่องของการสื่ออารมณ์แต่ละซีนยังไงคือแบบว่าสมมติซีนตอนที่คุยกับพี่วี ว่าแบบ ขอให้พี่หายไปเลย กับซีนสื่ออารมณ์แบบ ในการแบบ in love หวานๆเลยช่วงต้นแรกๆว่า
ถามว่า
แยก สื่ออารมณ์ในการแบบยังไงเพราะว่ารู้สึกว่า สายตามันไม่เหมือนกันเลยแต่ละซีนรู้สึกว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีสมบูรณ์แบบมากๆร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคิดถึงอะไรอยู่ณตอนนั้น
โหมันก็ต้องคิดถึงแบบว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นในในบทบทนั้นน่ะ
อืม
คือคือคือเราเราต้องบอกว่ามันเป็นการแสดงมันคือการยืมยืมเอา character อะไรบางอย่าง มา sync กับตัวเราซึ่ง
อืม
ซึ่ง ในตัวเรามันมีวัตถุดิบอยู่แล้วอะ
อืม
ทุกคนเคยเจอเรื่องแบบนี้มาอยู่แล้ว
อืม
มันจะมีในหัวว่าเราจะคิดยังไง ทุกคนเคยเคยรักทุกคนเคยเจ็บทุกคนเคยเสียใจอะไรเงี้ยมันลิงก์กับตัวเองได้
อืม อืม
แล้วพอเสียใจเราเรารู้สึกไง พอดีใจเรารู้สึกยังไงพอเรารักมันรู้สึกไงมันก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วเรื่อง character เรื่อง บุคลิกอะไรต่างๆก็เป็นส่วนของการแสดงแต่ว่าเรื่องความรู้สึกอ่ะมันมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
อืม
อืม นั่นแหละมันก็เลย
สุดท้ายแล้วคือตัวเราเองพยายามแบบสื่ออารมณ์นะบทบทบทนั้นใช่ไหมเพราะว่า คือชอบมากๆเลยคือซีนตอนที่อยู่กับพี่วีอ่ะแล้วแบบสายตารู้สึกแบบ กูถอดใจแล้ว ไม่ได้หวังอะไรแล้วแบบ พี่ไม่ต้องขอโทษอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ดีแบบจนรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขาหมดรักแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อารมณ์แบบมาร์คคือแบบ โอ้ยถ่ายทอดมาดีมากๆคือคือเดี๋ยววอลลองแบบไปตามดู feedback ใน Twitter ได้เลยคือคนจะชมในเรื่องของสายตา
ได้เลย
เออ
แต่หมูทุกคน ได้ดูมาทุกคนคือคือ ดีขึ้นมากๆทุกคนพยายามกับเรื่องนี้มากๆเลยนะ
อืม
รู้สึกได้เลยเออเออ
ใช่
ทุกคน
พี่ยินสงสัยน่าจะนอนแล้วมั้งเพราะตอนแรกทักไปยังยังตอบอย่างนั้นอยู่อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่วอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่
อืม
พาซีรีส์ Love Mechanic กลรักรุ่นพี่ของเรา อี พี เจ็ด นี้ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์โลกอ่ะให้พี่วอขอบคุณหน่อยเป็นตัวแทนทั้งพี่วอทั้งพี่ยินเลยฮะตอบแทน เป็นตัวแทนหน่อย
โอ้โห ก็อยากจะพูดคำเดิมอะครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบขอบคุณตั้งแต่ตอน ตอนที่ยังไม่มีซีรีส์เลยขอบคุณที่
อืม
ที่ที่นำพามาให้เกิดสิ่งดีๆหรือว่าสิ่งยิ่งใหญ่ แบบนี้ในชีวิตผมแล้วก็เชื่อว่าทีมงานหรือว่าใครนักแสดงหลายๆคนมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษมากๆเลยพิเศษในชีวิตมากๆเลยครับ ซึ่ง โอ้โห ที่หนึ่งเทรนโลก
อืม
ไม่ได้ง่ายๆอ่ะคือไม่ได้ง่ายๆแล้วแล้วมันมันมันเป็น
แล้วคือนัด จะหนึ่งล้านทวิตแล้วด้วย
จริงเหรอตอนเนี้ย
อืมใกล้แล้วใกล้จะหนึ่งล้านทวิตเตอร์ละ
โอ้โห สุดยอดทุกคนสุดยอดขอบคุณทุกคนมากๆแล้วแล้วดีใจมากๆเลยดีใจจริงจริงที่ทุกคน แบบชื่นชอบในผลงาน
อืม
ผมเชื่อว่าทีมงานทุกคน ดีใจแล้วก็แบบ
เออพี่ก็คิดเหมือนวอลเลยทีมงานทุกคนตอนนี้คงแบบ
ดีใจ ทุกคน อยากขอบคุณแทน
โดยเฉพาะพี่ฤทธิ์อะพุ่มกับอะเนาะโอ้โหเขาคงแบบปลื้มอะ
ขอบคุณแทนทีมงานทุกคน แล้วเราดีใจว่ะที่ ที่เราเราก็รู้สึกว่า
อืม
เออสู้มาสู้มาเยอะอยู่นะที่ที่จะได้ได้ดูหรือว่า
เนาะ
หรือว่าเราไว้ใจ ผู้กำกับคนเนี้ยที่จะทำอยากอยากเห็น
ใช่ อืม
สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาต้องการที่จะเลือกให้คนดูอ่ะอืม
เออถูกต้อง
ถึงมันอาจจะทุลักทุเลกันไปหน่อยเนาะแต่ว่า
อืม
ว่ามันก็อ่ะยัง
มันก็มีอุปสรรคบ้างเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็
ก็ได้ได้มาดู
เออก็ทำได้ อ่ะโอเคก็เท่านี้ก็หลายๆคนก็ได้ฟังพี่วอ
อืมขอบ ทุกคนมากฮะ
พูดถึงเรื่องราวในของ อี พี เจ็ด แล้วก็ เอ่อขอบคุณแฟนๆสำหรับเทรนด์หนึ่งอันดับอันดับโลกนะฮะก็ ไว้พรุ่งนี้เนาะของพรุ่งนี้เราจะมีงาน กลรักรุ่นพี่กับทาง
อ่า
วี ที วี ก็สำหรับใครที่มี เอ่อผู้โชคดีหรืออะไรเงี้ยก็สามารถไปเจอกันในงานวันพรุ่งนี้ที่ยูเนียนเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้พี่วอพักผ่อนเพราะวันนี้ทำงานมาทั้งวันแล้ว
ได้
เดี๋ยวไว้อีสู้กันใหม่ใช่ไหมพี่วอพี่วอฝากถึง
ได้
อี พี หน้าหน่อย
ฝากถึง อี พี หน้าหน่อย อี พี หน้าเป็นไงวะ ก็
พี่ก็ยังไม่ได้ดูเลย
ก็นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง
พี่หมอฤทธิ์อาจจะมาแล้วพี่พี่หมอฤทธิ์อาจจะออกมาแล้วก็ได้
ทั้งสองอ่ะ
อี พี หน้า
อาจจะอาจจะ
อืมอืม
อาจจะไม่แน่
อืม ก็ติดตามเนาะ
ถ้าถ้าเกิดอยากอยากจะเจออยากจะเจอพี่หมอฤทธิ์ก่อนก็ไม่ต้องรออาทิตย์หน้านะครับก็ไปเดอะฤทธิ์คลินิก
ง่ายๆได้เจอเลย
ง่ายๆได้เจอเลย
ไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวให้น้องวอลไปพักผ่อนกันฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ อีพีหน้าถ้าแบบ
โอเค ได้เจอกันพรุ่งนี้นะพี่อัน
เผื่อถ้าอีพีหน้าถ้าแบบเวลามันตรงกันแล้วเดี๋ยวอาจจะได้มานั่งดูด้วยกัน
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ก็ว่ากันไป
<laughs> เพราะวันนี้งานก็โอ้โหหลักสามทุ่มกว่าแล้วอ่ะ
วันนี้งานมันเริ่ม อืมต่างคนต่างแยกย้ายอ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันฮะพี่วอลพักผ่อนฝันดีครับบ๊ายบาย
นะฮะ ไว้เจอกันสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีฮะ